ครับทุกคนวันนี้โซ่ภควินจะมาตัดผม ร้านอยู่ซอยร่วมใจนะครับ เดี๋ยวผมเจอร้านเด็กคนหนึ่งราคา60ครับร้านนี้ตัดดีครับ ร้านนี้จะออกแนววินเทจเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้าน แล้วนี่ก็คือผมกำลังจะขึ้นเก้าอี้นะครับด้วยความที่ผมสูงๆยังไม่พอผมเลยต้องใช้บอเสียมตาเป็นตัวช่วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผม ตัดกระเสริมรอกันนะครับ พี่เขาก็จะผมนั่งแบบไปงี้แล้วก็ส่วนนี้คือส่วนของหน้าร้านนะครับ ผมก็จะแอบเล่นน้ำลายนิดนึงนะครับแน่นอนครับผมมาทีไรผมจะหยุดปากไม่ได้ทุกทีนะครับ พอผมก็จะเริ่มเอียงๆนะครับแล้วเดี๋ยวพอผมก็จะเริ่มเหมือนคนอ้วนนะครับ เพราะและเนี่ยครับแล้วก็นี่คือการเสริมหล่อนะคะใครอยู่สามพรานก็แวะมาชิมมาชมกันได้ครับ ก็เพราะว่า ด้วยความที่เขาขายของหล่อในซอย